ทีนี้ข้อต่อไปฮะข้อต่อไปก็สีลัพพตปรามาส
ก็ได้ที่ทำไมพูดจบที่นี่ ศีลัพพตปรามาส ศีละก็ศีลพัตตะก็พรตปรามาสก็ลูบคลำคำว่าปรามาสแปลว่าลูบคลำ พัตตะนะก็พรต และศีละก็ศีลก็ลูบคลำศีลและพรต นี่หมายความว่า มันคลำโง่โง่ มันไม่รู้จักอะไอ้สิ่งที่มันคลำอยู่มันไม่รู้จัก มีไหม
มีครับ
อาการอย่างนี้มีไหม
มีครับ
มันเอาอะไรพลิกดูมาคลำดูกำดูอยู่เรื่อยมันก็ไม่รู้จักว่าอะไร มันโง่นั่นแหละคือศีลปัตตปรามาส ถือศีลอยู่ก็ไม่รู้ว่าศีลนี่คืออะไรเพื่ออะไรวิธีอะไรมันก็ไม่รู้ประพฤติพรตอยู่มันก็ไม่รู้มันเหมือนกับคลำอยู่อย่างโง่โง่ เมื่อคนไหว้พระมันโง่มันก็เป็นศีลปัตตปรามาสเมื่อคนไหว้พระมันไม่โง่มันก็ไม่เป็น
ทีนี้ไหว้พระยังไงถึงจะไม่โง่
เอาก็รู้อยู่ในใจว่าพระคืออะไรพระเป็นอย่างไร ไม่เอาเนื้อเอาตัวพระพุทธเจ้าแต่เอาคุณธรรมเป็นพระพุทธเจ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมนะ
อ๋อไหว้พระพุทธเจ้าก็ไปไหว้คุณธรรมของพระพุทธเจ้านะ
ต้องถึงตัวพระพุทธเจ้าอย่าไปถึงในรูปสัญลักษณ์รูปแทนรูปไหน
อ๋อ อย่างนั้นการที่ อาจารย์ ที่เขากำลังสอนอยู่เขากล่าวว่าเวลานี้เนี่ย เขาไม่ต้องไหว้พระพุทธรูปแล้ว
เขาไม่ต้องไหว้พระพุทธรูปนะองค์จะถูกนะ แต่ที่ว่าเขาจะไม่ต้องไหว้พระพุทธเจ้าแล้วนั้นดูมันจะบ้านะ
อ๋อ อ๋อเขาบอกว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่ในตัวเขาแล้ว เวลานี้ไม่ต้องไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว แต่อย่างนี้ไม่ได้แน่ฮะ
คนเขาพูดโกหกหรือพูดจริง
อ๋อ
ถ้าเขาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะมีปัญหาอะไรเรื่องไหว้ไม่ไหว้ ถ้าเขาเป็นพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีปัญหาที่จะไหว้หรือจะไม่ไหว้
แต่นี้ก็มีบุคคลโง่ๆเขาคิดว่าตัวเขาเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานะ
เขาก็หลอกตัวเองเขาหลอกตัวเอง
ไอ้อย่างนี้จะบาปไหมฮะ การหลอกตัวเองนี่จะบาปไหมฮะ
บาปหลายซ้อน
ตกนรกไหมฮะ
ตก
โอ้โห
หลายนรกตกหลาย
ตกไหนนรกเลย
หลายนรก ซ้อน
แม่
กันเลย
เอาละครับขอบพระคุณครับเพราะว่าการที่สำนึกตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเอง จะไม่ไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยผมว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าว่า ต้องตกนรกแล้วนรกที่น่ากลัวมากนะ
พระพุทธเจ้าก็เคารพพระธรรม
ครับ
ไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
พระพุทธเจ้าทุกองค์ทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันทุกองค์ล้วนแต่เคารพพระธรรม
ครับ
เยจะพุทธาทีสาจาเยจะพุทธานาคตาปัจจุปันนาเจเยพุทธาสัพเพตธรรมคารุโน ทุกองค์เคารพพระธรรม
สาธุ
แล้วพระธรรมคือพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับ
พระธรรมคือพระพุทธเจ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม
ตอนนี้เรื่องสังโยชน์3ที่เป็นโสดาบันน่ะ ก็หมดไปแล้วนะ แต่นี้ต่อไป
ยังไม่หมดยังไม่หมดคุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจคุณยังไม่เข้าใจยังไม่หมด
ยังนะ อ๋อยัง ครับครับ ครับ ท่านจะต่ออีกนะ
ยังไม่หมดเพราะคุณยังไม่เข้าใจคุณว่าเอาเอง
ครับ ครับ
ก็ลองว่าไปดูดิมันยังไม่หมดยังไม่เข้าใจเร็วนัก มันไม่ทันจะเข้า